คุณคงรู้จัก Ghostbusters บริษัทกำจัดผี แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ Ghostbusters วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ สิบ อันดับเรื่องราวของ Ghostbusters บริษัทกำจัดผีกันครับ อันดับที่ สิบ Ghostbusters Frozen Empire บริษัทกำจัดผี เป็นภาพยนตร์แนวตลกเหนือธรรมชาติสัญชาติอเมริกัน ออกฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ กำกับโดย กิลคีนัน บทภาพยนตร์เขียนร่วมกับเจสัน ไรส์แมน โดยเป็นภาคต่อของ Ghostbusters Afterlife ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเป็นภาพยนตร์ลำดับที่ ห้า ในแฟรนไชส์ Ghostbusters นำแสดงโดย พอล รัส แคลลี่ คูน ฟิน วูดฮาร์ด และโลแกน คิม เนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น สาม ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาค Afterlife เหล่า Ghostbusters ผู้มากประสบการณ์จะต้องผนึกกำลังกันกับสมาชิกใหม่เพื่อช่วยโลกจากปีศาจเทพเจ้าผู้หนาวเหน็บที่พยายามสร้างกองทัพปีศาจออกมา อันดับที่ เก้า จุดเริ่มต้นของ Ghostbusters บริษัทกำจัดผี บริษัทกำจัดผีเกิดจากนักจิตศาสตร์ สาม คน ปีเตอร์ แวงส์แมน เรย์ สแตน และอีกอน สแปงเลอร์ ได้พบกับผีเป็นครั้งแรกในห้องสมุด และนำเรื่องนี้ไปบอกคณบดีประจำมหาวิทยาลัย แต่เขาไม่เชื่อและกลับไล่พวกเขาออก พวกเขาจึงตกงานและรวมตัวกันไปเปิดบริษัทกำจัดผี Ghostbusters ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจการจับผีในเมืองนิวยอร์กซิตี้ โดยยึดเอาสถานีดับเพลิงเก่าเป็นฐานทัพ และจ้างผู้หญิงชื่อเจนนี่เมลนิสมาเป็นพนักงานต้อนรับ โดยทำหน้าที่คือรับโทรศัพท์ และสอบถามเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องราว งานที่จะต้องไปรับในการกำจัดผี และจ้างวินสตัน เชสเดเมอร์ มาเสริมกำลังเป็นหน่วยรบภาคสนามรายที่สี่ โดยมีสิ่งประดิษฐ์เช่น ลำแสงสำหรับยึดจับวิญญาณ กับดักสำหรับจับขังพวกผี และงานแรกของพวกเขาคือการกำราบวิญญาณร้ายที่มารังควานนักดนตรีหญิงชื่อดาน่าบาเรต เธออาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งออกแบบโดย อีโวแชนเดอร์ สถาปนิกยุคเก่า หลังจากนั้นเจ้าพวกวิญญาณก็ออกมาอาละวาดทั่วเมือง ธุรกิจของ Ghostbusters ก็เริ่มเจริญรุ่งเรืองขึ้น อันดับที่ แปด แดน แอครอย แดน แอครอย เป็นนักแสดงนักเขียน โปรดิวเซอร์ ชาวแคนาดาอเมริกัน ผู้หลงใหลในเรื่องเหนือธรรมชาติและจิตวิญญาณ เขาจึงคิดโปรเจกต์ Ghostbusters และแอครอย ก็มีชื่อเสียงจากการแสดงเป็น ดอกเตอร์ เรมอน เรย์ สแตน ใน Ghostbusters ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และ Ghostbusters สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และได้กลับมารับบทบาทในโปรเจกต์ต่างๆ ในแฟรนไชส์ Ghostbusters อันดับที่ เจ็ด การเปิดตัวของบริษัทกำจัดผี Ghostbusters ในภาคแรกออกฉายเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบสี่ โดยต้องประชันกับหนังเกรมลินของโจเตเต้ แต่ Ghostbusters ก็คว้าชัยชนะมาได้บนตารางหนังทำเงินของอเมริกาเหนือได้อย่างสวยงาม ด้วยตัวเลขการเปิดตัวไปที่ สิบสามจุดห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจัดว่าปังมากสำหรับตอนนั้น แถมยังรั้งอันดับหนึ่งต่อเนื่องราว เจ็ด สัปดาห์ แม้จะมีผู้ท้าชิงอย่างเช่น The Karate Kid Revenge of Nerds ก็ตาม และฉายต่อเนื่องนานถึง เจ็ด เดือน กว่ากระแสจะซาลงในเดือนธันวาคม และรวมรายได้ทั้งหมดราว สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และเพราะความปังนี้เองทำให้ Columbia Pictures จึงอนุมัติสร้างภาค สอง ต่อ อันดับที่ หก แผนการตลาดสุดบรรเจิด โดยในภาพยนตร์ The Ghostbusters นั้นจะมีฉากโฆษณากิจการของบริษัทกำจัดผีผ่านทางโทรทัศน์และประกาศว่าหากผู้ใดประสบเหตุการณ์เหนือธรรมชาติจงต่อสายเรียกหาพวกเขาสำหรับเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏในหนังปกติคงจะไม่มีใครโทรเพราะคิดว่าไม่น่าจะมีใครรับจริงหรืออาจจะกลายเป็นการก่อความเดือดร้อนต่อเจ้าของเบอร์ที่บังเอิญเบอร์ตรงกันกับในสื่อแต่ผู้จัดการอีแวนไรฟ์แมนเกิดไอเดียการตลาดสุดแสนจะบรรเจิดสำหรับในยุคนั้นคือการเปิดสายให้หมายเลขโทรศัพท์ในหนังนั้นมีจริงและมีปลายสายที่มีเสียงตอบรับอัตโนมัติโดยบันทึกเทปไว้เป็นเสียงของเรย์สแตน แรนแอครอยกับปีเตอร์แว็กซ์แมน บินเมเรย์ซึ่งไอเดียดังกล่าวได้ผลลัพธ์ดีเกินคาดโดยมีสายเรียกเข้าราว หนึ่งพัน ครั้งต่อ หนึ่ง ชั่วโมงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานต่อเนื่อง หก สัปดาห์ก่อนจะปิดรับสายไปโดยเหล่าแฟนคลับทั้งหลายชอบใจถึงไอเดียโฆษณานี้มากที่ตนสามารถมีส่วนร่วมและมันคือประสบการณ์สนุกๆของพวกเขา อันดับที่ ห้า หลังจาก Ghostbusters ในภาคแรกออกฉาย ห้า ปีต่อมาก็มีภาคต่อใน Ghostbusters สอง ออกฉายเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และภาค สอง ก็ปังเหมือนภาคแรก แต่ไม่ทำเงินในระยะยาวเหมือนภาคแรก และกระแสก็แผ่วลงค่อนข้างไว โดยหนังที่ทำเงินในช่วงเวลาเดียวกันนั้นคือ Batman ของทิมเบอร์ตัน Ghostbusters สอง เข้าฉายในโรงภาพยนตร์จนถึงในช่วงหมดซัมเมอร์ และทำเงินไปเพียง หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของภาคแรก สาเหตุส่วนหนึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการลาโรงไปนานถึง ห้า ปี อันดับที่ สี่ The Real Ghostbusters The Real Ghostbusters เป็นหนึ่งในกุญแจความสำเร็จของ Ghostbusters คือการเข้าถึงผู้ชมหลากหลายวัยในฉบับการ์ตูน เด็กๆในวันวานก็คือผู้ใหญ่ในวันนี้ บริษัทกำจัดผีได้สร้างความบันเทิงและอารมณ์ขันในแบบฉบับการ์ตูนที่เป็นแอนิเมชันภาคแยก The Real Ghostbusters ซึ่งออกอากาศทางช่อง เอ บี ซี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดยออกอากาศทุกเช้าวันเสาร์และอยู่ในความทรงจำของเด็กๆในสมัยนั้น โดยมีระยะยาวนานถึง เจ็ด ซีซั่น โดยเนื้อหาจะเกี่ยวกับทีม The Ghostbusters ที่ต้องกำจัดผีทั่วนครนิวยอร์ก และบางครั้งก็ออกล่าวิญญาณนอกประเทศอีกด้วย อันดับที่ สาม คอมิก Ghostbusters ได้รับการนำไปทำเป็น comic หลายต่อหลายเล่ม โดยผลงานชุดแรกวางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบแปด ผลิตโดย Now Comics โดยการนำเนื้อหาอิงจากแอนิเมชัน The Real Ghostbusters มาตีพิมพ์ และจะมีหนังสือหัวอื่นที่โดดเด่นอีกคือของค่าย ไอ ดี ดับเบิลยู ซึ่งได้ลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ในปี สองพันแปด และเคยเอา Ghostbusters ไปเจอทีมเต่านินจาอีกด้วย อันดับที่ สอง ผีต่างๆใน Ghostbusters หนึ่ง Library Ghost ผีห้องสมุด หรือที่รู้จักกันในชื่อ Lady Grey หรือผีบรรณารักษ์ เป็นผีในห้องสมุด และเป็นผีตัวแรกที่เหล่า Ghostbusters เผชิญหน้า สอง Slimer หรือที่รู้จักกันในชื่อ Onion Head หรือ The Green Ghost เป็นผีที่ประกอบด้วย Ectoplasm บริสุทธิ์ และเป็นผีตัวแรกที่ Ghostbusters จับได้สำเร็จ Slimer เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความตะกะตะกรามอันมหาศาล และเมือกที่ทิ้งไว้เมื่อเดินผ่านวัตถุแข็ง สาม The Stay Puft Marshmallow Man เป็นศัตรูตัวสุดท้ายของ The Ghostbusters ในภาพยนตร์เรื่องแรก สี่ Rovanos เป็นศัตรูตัวฉกาจของ The Ghostbusters โดยก่อนหน้านั้นเขาเป็นมนุษย์ เขาเป็นนักไสยศาสตร์ และเป็นอดีตพนักงานของ Mercado Hotel ซึ่งหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหนือธรรมชาติ และความเกลียดชังต่อมนุษย์ และถูกเลือกให้เป็นโลโก้ของบริษัทกำจัดผี ห้า กาลากา กาลากาใน The Ghostbusters Frozen Empire คือศัตรูตัวหลักในภาพยนตร์ เจ้าจอมปีศาจโบราณแห่งความเย็นจัด สามารถควบคุมอุณหภูมิอากาศให้อยู่ในอุณหภูมิที่เย็นที่สุดได้ และหลังจากความพ่ายแพ้ของโกเซอร์ไม่นาน กาลากาก็ถูกส่งกลับมายังโลก โดยการโจมตีนิวยอร์กซิตี้ เพื่อเริ่มภารกิจในการปลดปล่อยยุคน้ำแข็งผ่าน Death Shield อันดับที่ หนึ่ง อุปกรณ์ในการจับผี หนึ่ง Proton Pack เป็นอุปกรณ์จับพลังงาน ซึ่งใช้สำหรับควบคุมและจับผีในจักรวาล The Ghostbusters ปรากฏครั้งแรกในภาพยนตร์ในภาคแรก โดยมีปืนแบบมือถือหรือเครื่องพ่นอนุภาค เชื่อมต่อกับเครื่องเร่งนิวเคลียร์ขนาดเท่ากระเป๋าเป้สะพายหลัง โดยจะควบคุมกระแสของโปรตอน ซึ่งจะควบคุมพลังงานที่มีประจุลบของผีด้วยไฟฟ้าสถิต ทำให้สามารถกักเก็บผีไว้ได้ในกระแสนั้น สอง Ecto วัน หรือที่รู้จักกันใน Ecto Mobile เป็นรถ Cadillac Miller Mirror ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เครื่องยนต์ วี แปด ขนาด หกจุดสาม ลิตร สามร้อยยี่สิบ แรงม้า ผลิตมาเพียง สี่ร้อย คันเท่านั้น เป็นยานพาหนะในแฟรนไชส์ Ghostbusters และซีรีส์แอนิเมชันทางโทรทัศน์ The Real Ghostbusters และ Extreme Ghostbusters รวมถึงในวิดีโอเกม Ghostbusters The Video Game Spirit Unleashed โดยในปัจจุบัน Cadillac Miller Mirror ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เป็นรถหายาก และถูกจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์โวโร เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ อันดับเรื่องราวของ Ghostbusters บริษัทกำจัดผีที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ